ตอน part ที่หกแล้วนะครับ เดี๋ยวเขียนกันลืม part สองแปดสี่ครับ ครั้งที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ต่อกันที่บทสวดภัทเทกรัตตคาถานะครับ อาตีตังนานาวาเค ไม่ครับ อาตีตังนานาวาคเมยะ วาคเมยะ นัปปติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยความอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปังตังวิทธามนูพะลูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะปัจกิจจะมาตัปปังโกชัญญา มรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคลินสังคลันเตนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิกขเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น <coughs> ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวัน และกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสัง เวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายและจิตใจ แลเป็นรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสัต สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ แลเป็นรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งสิ่งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามะริตัพพง มะริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานัง เมชีวิตตัง ชีวิตของเราเป็นของเป็นความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มานะเมนิยตัง ความตายเป็นของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอีวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวะยะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสังสโมสุโข ความเข้าไปสงบ ระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะลิสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวะหัง มะลิสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอถะ สังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ พะเตหิกะตัง ปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสสมิง ฐาเน อธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยาตา ยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพ อยาติกาสุติสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยะอาจาริยุปัจชยะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสามิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติ วิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุ ปูชิตาโสถิงกโลนเตถะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปตี อุปาสกาคามาจะเทสานิคะมาจะอิสลา สัปปานะภูตา สุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสทชาตาอัฏฐโวปปา ติกา นิยานิกังธัมมะวรัง ปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆโหตุสัมมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุ สัทธัมโม สัมสัพเพปิธัมมะจาริโน วุฑฒิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเม อริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปะเวชฉันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะ สัตตานัง สมิทธังเนตุ เมทะนิง มาตาปิตาจะอัตละชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทส่งเทวดาเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวะตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิระตาโหนตุ ขัจฉันตุเทวตาขตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมัง สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาพลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ขอให้ทุกท่านนั่งสงบกายให้นิ่งหายใจเข้าออกช้าๆผ่อนคลายร่างกายให้สงบจากนั้นตั้งจิตให้เป็นสมาธิแล้วว่า ด้วยด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระ สมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรม ชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งผลบุญนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพ แห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่ สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมไปด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผล ให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ครอบครองบูชาทุกประการเทอญ สาธุ